ครับ EP ที่ 23 นะครับ การวาง stake ที่ Binance <coughs> วันนี้แอดมินมาแปลกนะครับ เพราะว่าเคยไปเปิดบัญชีเทรดไว้ที่ กระดาน Binance แต่ว่าไม่ได้เทรดครับ โอนเงินไป 500 แล้วก็ซื้อ Bitcoin หลังจากนั้นก็ราคาร่วงเอาร่วงเอา แล้วก็ไม่ได้ยุ่งกับมันอีก พอดีเนี่ยไปดูคลิปของท่านอื่นมา ก็เลยร้อนวิชาอยากทำตามนะครับ อยากจะเอา Bitcoin เนี่ยไปฝากประจำกินดอกเบี้ย แต่ว่าทำไม่ได้ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันน้อยเกินไปที่เขาจะรับฝากนะครับ แอดมินก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอา Bitcoin เนี่ยมาแปลง ให้มันเป็นเงินสกุลอื่นที่เขารับฝากก่อนนะ ขั้นแรกก็ไปที่หน้าหลักนะครับ คลิกที่ More MORE แล้วก็ไปที่แปลง ตอนแปลงนี่แอดมินมั่วเลย ก็คือ เขาถามว่า BTC ที่มีอยู่เนี่ย มันเหลืออยู่น้อยมาก เหลืออยู่ 0.00020979 BTC นะครับ แอดมินก็เลือกสูงสุด เดี๋ยวนะต้องเลือกหน่วยเงินที่จะแปลงไปก่อน แอดมินเช็คดูแล้วนะครับ มีได้แค่ ADA เท่านั้นเองที่รับแปลงได้ นอกนั้นมันไม่ถึงขั้นต่ำที่เขาจะแปลงให้ แสดงตัวอย่างการแปลงนะครับ ก็จะได้เท่านี้แหละ แอดมินก็คลิกแปลงเลยก็แล้วกัน การแปลงสำเร็จแล้ว ได้มา 7.34816112 ADA นะครับ กลับไปหน้าหลักแล้วกัน ต่อจากนั้นแอดมินก็ไปที่ เดี๋ยวนะ ยังไม่ถึงหน้าหลัก ไปที่ More แล้วก็มาเลื่อนมาที่การวาง stake นะครับ staking ตัวนี้ เข้าไปละ ก็มี ADA อยู่แหละ แอดมินเข้ามาดูไว้แล้วนะครับ ก็ ฝากขั้นต่ำ1 ADA 10 วันดอกเบี้ยสูงมากเลยก็คือ 35.67% ไม่มีให้แล้ว แอดมินก็ฝากถ้าเป็น 30 วัน ก็ 7.75 60 วัน 8.24 ถ้าเป็น 90 วันก็เป็น 10.43 เนาะ แอดมินเลือก ไหนดี เลือก 30 วันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เลือก stake ตอนนี้ 30 วันมันก็บอกว่า จำนวนให้ระบุจำนวน ADA นะครับ แอดมินก็เลือกไปเต็มที่เลย เดี๋ยวนะครับคราวนี้ขออ่านหน่อยดิ <laughs> คลิกอย่างเดียวไม่ทันได้อ่านเลย stake ADA เป็นระยะเวลา 30 วันจำนวนที่ล็อกก็คือเป็นจำนวน 7.34816112 ADA ขีดจำกัดจำนวนที่ล็อกได้ขั้นต่ำ1 ADA สูงสุด โอ้โห กี่เนี่ย หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน 500,000 ADA นะครับ แอดมินฝากแค่ 7 เท่านั้นเอง สบายมาก แล้วก็เขาบอกว่าดอกเบี้ยสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ 1 วัน วันที่ครบกำหนดจะเป็นวันที่ 6 เดือน 2 นะครับ แอดมินก็คลิกเลย ฉันได้อ่าน ทั้งหมดนี้แล้ว อ้าว ทำไมมันขึ้นอะไรมาเนี่ย อ่ะ จริงๆไม่ได้อ่านหรอกครับคลิกอีกทีหนึ่ง ยืนยันได้ไหมเนี่ย ไม่ไปแฮะ ผิดตรงไหนเอ่ย สำเร็จแล้ว คลิกไปคลิกมา ผมก็สามารถที่จะกดยืนยันได้แล้วครับ เอาใหม่ โอเค เอาใหม่นะครับ เริ่มเลย ก็คือ stake ADA เนี่ย เป็นระยะเวลา 30 วัน ก็คือคล้ายๆฝากประจำนั่นแหละครับ จำนวนที่ล็อกก็คือทั้งหมดที่ผมมีก็คือ 7.34816112 ADA เขาบอกว่าขีดจำกัดจำนวนที่ล็อกในขั้นต่ำก็คือแค่ 1 ADA เท่านั้นเอง ส่วนสูงสุดนี้ก็คือ 500,000 ADA ซึ่งแอดมินก็มีอยู่แค่ 7 กว่าๆเท่านั้นเองครับ แล้วเขาก็จะบอกอัตราดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ มันจะเป็นวันครบกำหนดเนี่ย มันจะอยู่ที่วันที่ 6 เดือน 2 ก็คือ 6 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 17 นาฬิกา ดอกเบี้ยโดยประมาณเขาก็บอกเป็นค่าเงิน ADA นะ ซึ่งไอ้เจ้า ADA จริงๆแล้วราคาถูกมากเลยนะครับ เป็นตัวเดียวที่แอดมินสามารถที่จะเอาบิตคอยน์มาแปลงได้ นอกนั้นขั้นต่ำไม่ถึงแอดมินลองทำมาหมดแล้วนะครับ แอดมินก็แค่กดยืนยันไป แล้วก็วันปล่อยกู้ วันสิ้นสุด วันครบกำหนด แล้วก็ถามว่าจะไปที่ไหน ไปที่ staking หรือไปที่กระเป๋า แอดมินก็ไปที่กระเป๋าก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ในกระเป๋าของแอดมินก็มีอยู่ มี USDT กับ ADA นะครับ USDT ก็มีอยู่ 0.5444308 คือทั้งหมดที่เห็นเนี่ย มาจากเงิน 500 บาทที่แอดมินเขาเรียกว่าโอนมี P2P อ่ะเขาจัดการให้โอนเข้าไป ตอนนี้ขอหัดลองใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าทำหรือว่าจะมีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับ Binance เดี๋ยววันหลังจะเอามาลงใหม่ วันนี้จบเท่านี้ก่อน